ายดีท่านผู้ชมที่เคาลพมาพบกันอีกแล้วกับซองมเมทาเราสุฟังซึ่งเมนี่เม่เท่าจะพาบรรดาทานมาหูจักกับพระธาตุนางสามผิวที่ตั้งอยู่บ้านธาตุเขตเทศบาลเมืองทงมีไซแข่งสัยาบุรีเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ประชาชนนับถือและสักการบูชาซึ่งเมือมมหอดันทีเสาสองหาเสาสามนิาของทุกป,ปีหลังจากเสริมฉลกปีไม้ลาแลวแล้ว ประสาสนขีดเมืองดังกล่าวก็จะได้เหตุบุญบ้างไฟเพื่อถวายบ้างไฟถวายพระาธาตุนางสามผิวจนกลายเป็นฮีตคองประเพณีอันดีงามของชาวเมืองทงมีไซที่สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ตามตำนานบูฮานได้เก่าขานกันมาเป็นเวลาหลายพันปีเรื่องราวมิยวอยู่เมืองแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของเรามีนางสาวสนุมกลุ่มมาวังคนหนึ่ง ซื่อวานางจำปาซึ่งเป็นคนหับไสพญาอยู่เมืองแห่งนั้นแล้วเป็นคนที่สื่อสัตว์บริสุทธิ์ต่อเจ้าขุนมุไนายหักความผยนธรรมหมักความสงบบ่มอาการกดขี่ข่มเหงของคนอื่นเวลานั้นการดำรงชีวิตของสังคมมีสองส่วนสั้นคือส่วนสั้นเจ้าทาตและข้าทาต ในเวลานั้นมีการพุดขีคุณหีชนสั้นผู้ถูกยากอย่างนักนวงนางจำปาเป็นคนทับไสพญาเกิดความเบือนนายสังคมเฮตไหนางมีแนวคิดอยากลุกฮือขึ้นต่อสู่เพื่อความเป็นธรรมเพื่อเฮตไหท,ทุกคนมีความเสมอภาพกันโบไห่แบ่งแยกชนสั้นบรรณาเฮตไหสังคมมีความสามาคัคคีและมีการอยู่รวมกันโดยสันติอยู่ต่อมาหลายปี นางจำปาเกิดมีความหมักหับกับทหารคนหับทา้คนหนึ่งของพญาและในที่สุดนางก็ได้ตกลงปรุงใจแต่งโดงกับเท่าทหารคนนั้นทั้งสองได้ยูุกินห่วมกันด้วยความหักอันหวานซืนอย่างมีความสุขในชีวิตครอบครัวหลังจากแต่งโดงกันได้หลายเดือนนางก็ได้ถือพาได้สามเดือนผู้เป็นผัวก็ต้องจากครอบครัวทินฐานบ้านเกิดไปสู้กัน่อสู้กับศัตรู ผัวของนางก็เป็นคนที่มีจิตใจซื่อสัตย์บริสุทธิ์โปรตกต่างไปกับนางจำปาเลยซึ่งเป็นคนที่มีความเสื่อมันว่าเวลาใดหนึ่งหากสังคมมีการกดขี่ข่มเหงเวลานั้นจะต้องมีการต่อสู้อยู่เสมอซึ่งเวลาทีไปปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับศัตรูพัวของนางจำปาก็าได้เสียชีวิตอยู่ในสนามหก ส่วนนางเองก็ได้กลายเป็นแมม่ที่ขาดปนพึ่งพ้าอาศัยพรอมทั้งถือพาเวลาผ่านไปเก้าเดือนนางก็ได้แหกกำเน,นิดลูกญิงที่มีสุขภาพแข็งแรงหน้าตาสวยงามความงามของนางในวันหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละตอนเศร้าสวยและแรง เมือ่อนางใหญ่ป็นสาววคามงามของนางยิงเหินให้เาาบ้านเาาเมืองตกตะลึงพร้อมทั้งหาเรื่องใส่นางว่าป็นคุ้นคิดขวงโบยมให้หนางอยู่หัวบ้านหัวมเมืองนำย้อนามงามของนางได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลาตอนเศร้าก็เปลี่ยนเป็นสีขาวปานยองไยบัดงามตาวียนเทียงก็กลายเป็นสีไข่และยามตาวียนตกก็เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า จากนั้นเสนาอามาตย์ก็ได้ไปติดตามเบิงและเห็นว่าเป็นคือทีชาวบ้านเราซ้ากันแท้จึงได้ไปกราบทูลโตพญาและขอให้พญาข่านางทิมหรือโบก็ไล่ออกจากเมืองไปเสียแต่พญาก็คำนึงถึงบุญคุณความดีของพ่อแม่นางที่มีตโตประเทศชาติบ้านเมืองฉะนั้นพญาจึงลงโทษด้วยวิธีให้สองแม่ลูกปลูกต้นจำปา ใส่พลานหินอ้อมวัดภูถ้าหากว่าต้นจำป่าบายไยโบมีดอกแมนโบไ้ส่งแม่ลูกอยู่เมืองนี่อีกหรือโบโกคาทิมส่งแม่ลูกก็ได้เห็นตามคำสั่งของพญาโดยแนะนำเอาดอกจำปาไปปลูกเรียบตามวัดต,ต้นใดก็เขียวงามเป็นดอกบานทรงกินหอมหวนไปทั่ววัดภูเมื่อเป็นดังนั้นพญากโพพไยัย แต่สาวบ้านสาวเมืองและเจ้าขุนมุนนยายโกยังอิศา,าบังเบียดและเกียรติสั่งทั้งสองแม่ลูกอยู่ในเวลาโตมาแม่ของนางโกได้เสียชีวิตนางจึงได้อยู่คนเดียวท่ามกลางความป้อยดาของปรสาชาชสนทุกๆมือทุกๆวันมือหนึ่งนางจึงตัดสินใจหนีออกจากเมืองโดยที่บบมีจดหมายไปทางซึ่งยนนางบบเคยไปทางใดจักเทือ่อ นั้นนางจึงได้เด็ดเอาดอกจำป่าสามดอกที่นางและแม่ได้พร้อมกันปลูกไว้แล้วยางมุ่งหน้าลงสู่แม่น้ำของพร้อมกับอธิษฐานว่าถ้าอยู่บนดหากมีคนหักคนแพงขอให้ดอกจำป่าดอกนี้จงลอยไปทีนั่นเบาแล้วนางก็โยนดอกจำป่าลงแม่น้ำของดอกจำปาก็ไหลขึ้นทางเหนือและได้ไปหยุดอยู่บนหนึ่ง นางจึงได้พักพรเท้าเมื่อยเอาแหงจากนั้นดอกจำปาก็ได้ไหลขึ้นทั้งเหนือเป็นเวลาอีกหลายวันแล้วก็ได้จมลงไปในกระแสนำ้ำนางเลยบ้องว่าสิไปทั้งใดมีแต่ห้องหายอยู่คนเดียวเมื่อฮอดตอนกลางคืนนางเลยฝันเห็นผููฒ่าคนหนึ่งได้เบ้ากับนางวา่าให้เจ้าเดินทางไปจนสุดห่วยสามห่วย แล้วขามภูลงไปก็จะมีป่าดุงกวางใหญ่ให้เจ้าไปอยู่บนทางเหนือมันแมนหนองเทาก้องซื่อไซทางใต้แมนทุงนาใหญ่แล้วจะมีคนหักคนแพงนับถือเจ้าตลอดกาลเมื่อนางตื่นขึ้นมานางก็คิดเห็นความฝันแล้วจึงเดินทางไปตามความฝันนั้น มาฮอตตนเศร้ามือหนึ่งนางโกมาฮอดบ้านคุณเศร้าเมืองเห็นนางแล้วโกพักกันทักท่วงในวามงามผงนางเสียงซาลือดังก้องไปไก่ฮอดหูของลูกชายพญาเมือธรรมเมื่อหูข่าวลูกพญายพร้อม,รรมสินอาอมาตย์ก็ได้เอาเข่าของเงินคำเพื่อมาสู่โคนางแต่นางกกได้ออกจากบ้านนั้นไปแล้วเมื่อไปฮอดห่วยที่สาม เวลาที่นางกำลังจะขมน้ำลูกชายพยญาจึงได้เอิ้นตามหลังนางเพื่อให้โลด่าเมื่อลาวนามาทันก็ได้ไขาถุงเงินถุงคำเพื่อจะหมั่นหมายนางและโอนางไปเป็นเมียแต่นางก็ได้ปฏิเสธเส่ิสถานที่ดังกล่าวมีเอว่าทานางเงินในปัจจุบนันนี้แล้วจากนั้นนางจึงได้เดินทางโตไป ก่บ้านที่หนึ่งฮอดบ้านที่สองซึ่งเอินว่าบ้านปงขอแล้วก็ได้ขอเอาเงินค้ำมันหมายอยู่บ้านนั้นปัจจุบันเอินว่าบ้านปงขอ้อเมื่อตกลลงมันหมายกันแล้วท้าวละนางจึงได้เดินทางกลับมาบ้านธรรมแต่ยังโบหันฮอดย้อนมันคำกรดังนั้นก็เลยพักอยู่บนที่เป็่นป่างค้าแต่อยู่บ้านนี้ แม่บ่ให้หลักอยู่สูนอนน้ำกันก่อนแตงดองถ้าหากบอกขรุป,ประเพนีก็จะมีอันเป็นไปถ้าอยากนอนน้ำกันก็ต้องขากวยตัวหนึ่งเพื่อถวายผีแต่ครู่าวสาวโบ,าส,าวบสนใจโตคำตํำหนีที่เตียนดังกล่าวสุดท้ายห้างกายก็ติดกันเมื่อเป็นดังนั้นสาวบ้านก็ได้เป่าประกาศไปถึงบ้านต่างๆและได้หดหูพญายเมืองธรรม เมื่อหูเขาวแล้วพญา,ากได้มาเบิงและได้ซอกหาวิธีเอาออกส่วนผู้เป็นซ้ายบ่มีอันตรายอย่างแต่เมงยิงคนนั้นมีอันเป็นไปก่อนที่นางจะขาดใจตายนางได้สั่งว่าให้เอาซพของนางไปไหว้ในดุงใหญ่เหนือหนองเทาก้องซื้อใสอยู่ใต้ทงใหญ่แต่ก็บ่มีผู้ใดห่วเขีนั้นมันอยู่ทางใด สันั้นจึงได้เปาประกาศไปทั่วทุกบอนและไปฮอดหูของชาวเมืองหลงซึ่งคนอยู่เมืองนี้หู้จักบ้านธาตหูหนองเทาก้องเซอร์ไซสและหูทงใหญ่พวกเขาจึงพากันหามซุของนางไปฝังไว้อยู่บอนนั้นในเวลาที่พวกเขาเดินทางมาฮอดบ้านแห่งหนึ่งก็ว้าเขยนออกเพื่อแทกและคุดขุมฝัง ปัจจุบันนี้บ้านแห่งนั้นเอื่นว่าบ้านเมืองวาแต่โกโบฝังแล้วหามตัวไปจุดหอดบ้านหนึ่งพวกเขาโกลินเบียลินโปงปัจจุบันบ้านแห่งนั้นโกเอื่นซือว่าบ้านเบียหลังจากหอดเมืองหลวงก่อนที่นางได้สร้างไว้ก่อนตายเศ้าเมืองหลวงก็ได้จัดพิธีฝังศพของนางแล้วโกดโกธาดขวม สะนั้นในทุกๆปีหลังจากบุญกุศลสงการปีใหม่สิ้นสุดลงเจ็ดวันสาวเมืองหลงจึงเฮ็ดบุญจูดบางไฟเพื่อถวายแกน่นางสามผิวและได้กลายมาเป็นฮีตของประเพณีของสาวเมืองทงมีไซที่ได้สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้